คนรวยแล้วถึงแม้จะโกงเป็นคนไม่ดีก็ยังได้ดิบได้ดีเดินไปไหนก็มีคนยกมือไหว้ พฤติกรรมของกลุ่มคนที่เป็นอภิสิทธิชนหรือชนชั้นสูงหรือเป็นชนชั้นนำในเมืองไทยชอบที่จะมีการอุปถัมภ์ซึ่งกันและกันการที่จะเกิดเป็นอภิสิทธิชนหรือมีการเอื้อประโยชน์กันได้มันจะต้องมีพฤติกรรมของระบบราชการก็คือการ ใช้อำนาจที่จะควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างแต่ปฏิเสธ การเปิดเผยข้อมูลการทำอย่างโปร่งใส นักการเมืองเนี่ยจำนวนมากชอบใช้อำนาจนักการเมืองหลายคนเลยและส่วนใหญ่เลยเนี่ยขี้โกง แต่ถ้าเป็นเรื่องการบริหารงานบุคคลในอดีตข้าราชการจะไม่ยอมให้นักการเมืองเข้ามาก้าวก่ายแต่ในระยะหลังที่ผ่านมาเนี่ย สิ่งที่เราเห็นก็คือว่านักการเมืองแทรกแซงการแต่งตั้งยกย้ายข้าราชการไม่ใช่ระดับสูงแค่ปลัดอธิบดีแต่ยังหมายถึงผู้อำนวยการในระดับต่างๆ เป็นเรื่องยากที่ข้าราชการจะต่อต้านนักการเมืองสิ่งเหล่านี้จะมีผลกระทบต่อการปฏิบัติหน้าที่การงานของข้าราชการและมีผลกระทบโดยตรงต่อประชาชนนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเริ่มเห็นก่อนก็คือการที่ นักการเมืองเนี่ย หาทุกวิถีทางให้ข้าราชการมาอยู่ในสังกัด ตัวอย่างนะครับก็คือการเกณฑ์ข้าราชการระดับสูงและผู้บริหารระดับกลางเนี่ยไปกินข้าวที่บ้านตัวเองทุกๆเช้าแล้วคำพูดที่เขามักจะพูดกับข้าราชการก็คือว่าเราเข้าใจกันไหม เราเป็นพวกเดียวกันใช่ไหมถ้าใช่เราจะเดินไปด้วยกันสิ่งที่ตามมาก็คือว่าการแต่งตั้งโยกย้าย กรณีกำนันนกเนี่ยถือว่าเลวร้ายที่สุดในรอบหลายปีของสังคมไทยนะครับ เรื่องที่สำคัญที่สุดเลยที่สังคมควรใส่ใจก็คือว่าการที่ข้าราชการก้มหัวเข้าไปหาผู้มีอิทธิพลนะครับ มีการเจรจากันในเรื่องแต่งตั้งโยกย้ายทำให้คนเลวเนี่ยเหิมเกริมแต่ว่าคนดีเนี่ยถูกกดขี่กดหัวนะครับจนถึงขนาดเอาปืนมายิงทำให้เขาเสียชีวิต พฤติกรรมเหล่านี้ถ้าเราปล่อยไปข้าราชการที่ดีๆคนที่ตั้งใจทำงานจะไม่มีที่ยืนครับทำไมข้าราชการต้องเข้าไปหาพวกเขาทำไมข้าราชการเมื่อเกิดคดีขึ้นแล้วจึงดิ้นรนปกป้องผู้มีอิทธิพลแทนที่จะปกป้องกันเองถ้า พวกคุณนะไม่ไปรับผลประโยชน์จากเขามาก่อน มีหรือที่เขาจะข่มเหงดูถูกเราได้ เรื่องแบบนี้ เป็นเหตุการณ์ที่เสื่อมศักดิ์ศรี ของตำรวจ เป็นการเสียเกียรติของเครื่องแบบสีกากีที่พวกคุณใส่ครับ การแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการที่ไม่ถูกต้องเนี่ยนะครับ มันจะมีทั้งในส่วนที่วิ่งเต้นซื้อขายตำแหน่ง จ่ายเงินเพื่อให้ได้ตำแหน่งที่ดี จ่ายเงินเพื่อให้ได้ตำแหน่งที่สูงขึ้นนะครับ บางคนก็ต้องจ่ายเงินเพื่อรักษาตำแหน่งสำคัญสำคัญเอาไว้ อาจจะประมาณสัก 20 กว่าปีที่ผ่านมา ในวงการตำรวจเข้มข้นขึ้น ในเรื่องการซื้อขายตำแหน่งมีการประมูลราคากันว่า ตำแหน่งนี้ควรเป็นราคาเท่าไหร่ ขึ้นอยู่กับว่าในท้องที่นั้นมีผลประโยชน์มากน้อยแค่ไหน มีธุรกิจสีเทา มีแหล่งผลประโยชน์ส่วยสินบนที่จะเกิดตามมามากน้อยแค่ไหน ในวงการตำรวจเนี่ย มีพัฒนาการใหม่อันหนึ่งที่คนตกตะลึงกันมากนะครับ ก็คือจ้างคนให้ออก อาจจะตกลงกันด้วยวงเงิน 5 ล้าน 10 ล้าน ตำแหน่งที่ว่างจากการลาออกเนี่ยเขาจะเรียกว่าหลุม เขาจะไปเล่ขายครับ เขาก็จะประมูลเลยว่า ราคาเท่าไหร่ หลายๆตำแหน่งที่มีอิทธิพลต่อผลประโยชน์มากๆ พ่อค้าจะลงขันให้ ถ้าลงขันแล้ว คนที่มีตำแหน่งตรงนี้จะต้องตอบแทนกัน ในวันข้างหน้า มีคนตั้งคำถามนะว่าเฮ้ยแล้วทำไมเราเห็นว่าโครงการที่ถูกเปิดเผยออกมาเนี่ยเป็นโครงการที่มีมูลค่า 500,000 บาท คำตอบก็คือว่ามันอาจจะเป็นจริงนะเพราะมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในจังหวัดเป็นเรื่องของ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอาจจะเป็นถนนสั้นๆขุดบ่อเล็กๆแต่ส่วนใหญ่ที่ทำกันและก็เป็นกันทั่วประเทศ เขาจะพยายามคุมวงเงินไว้ที่ 500,000 บาทนะครับโดยการซอยโครงการใหญ่ๆเช่นถนนอาจจะยาว10 กิโลเมตรแต่เขาก็จะทำมันให้สั้นๆเพื่อให้เหลือวงเงิน 500,000 ด้วยวงเงิน 500,000 เนี่ยคนมีอำนาจในการอนุมัติโครงการนะครับก็จะเป็นเพียงแค่นายกอบต.ก็ทำได้แล้วถ้ามากกว่า 500,000 ก็จะต้องเป็น กรรมการหรือสมาชิกอบต.เนี่ยนะครับมานั่งประชุมกันถ้าเป็นหน่วยงานใหญ่จะเป็นในรูปของสภาหรือต้องผ่านการพิจารณาของนายอำเภอผ่านพิจารณา ของผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับเพราะฉะนั้นเขาเลยจำกัดไว้ที่ 500,000 ขณะเดียวกันด้วยวงเงินนี้การจัดซื้อจัดจ้างไม่ต้องประมูลไม่ต้อง e-bidding สามารถซื้อด้วยวิธีเฉพาะเจาะจงได้เลย เราจึงเห็นโครงการเป็นอย่างนี้มากมายในบางจังหวัดนะครับ มีโครงการประเภท 500,000 เนี่ย 300-400 โครงการ ในรอบ1ปีครับ ตั้งแต่ปี 60 เนี่ยเรามีพรบจัดซื้อจัดจ้างฉบับใหม่เพื่อควบคุมกลไกการจัดซื้อจัดจ้างให้มันได้มาตรฐานเดียวกันนะครับแต่ว่าพฤติกรรมของพวกคนโกงเนี่ยมันก็สามารถที่จะปรับตัวเองวิ่งหนีการจับกุมมาได้เรื่อยๆนะครับพอมีการใช้ e-bidding เอาล่ะ มันก็มีการฮั้วนะครับ ฮั้วกันตั้งแต่ก่อนขั้นตอนการประมูลนะครับมีการล็อกสเปคในการเขียน TOR ว่าทำยังไงตัวเองจะได้เปรียบมากที่สุดพวกตัวเองจะได้เปรียบมากที่สุดกีดกันคนอื่นออกไป การแข่งขันเสรีแข่งขันราคามันก็จะไม่เกิดขึ้น ในขั้นตอนการ ประมูลเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่มายื่นซองกันแบบ ขาวๆแล้วนะแต่มันจะมีการล็อกกันตั้งแต่แรกเลยนะก่อนที่จะถึงวันจริงๆนะครับ คนที่จับล็อกเนี่ยในอดีตมันจะมีเฉพาะ ข้าราชการในหน่วยงานคนในหน่วยงานเนี่ยเพราะเขาจะรู้ว่าใครมาซื้อซองบ้างเรียกมาคุยกันแต่งานเนี้ย บริษัทกต้องเป็นผู้ได้นะเพราะเขาเป็นคนวิ่งงบประมาณมาและเคยแบ่งกันไว้แล้วว่างานนี้เขาต้องได้เพราะฉะนั้นรอบนี้ใครมาซื้อซองต้องขอละต้องให้บริษัทกแต่ในตอนหลังเนี่ยมันไม่ใช่แค่ราชการจับหัวมันมีคนตั้งบริษัทมาจับหัวโดยตรง ก็คือรับส่วนแบ่งจากการหัวนะครับยากไปกว่านั้นก็คือว่าพวกพ่อค้าเนี่ยเขารู้วิถีทางแล้วผู้รับเหมาเนี่ยนะครับจำนวนมากเลยตั้งบริษัทขึ้นมานะครับในบ้านเดียวนี้มี5บริษัท10บริษัท15บริษัทนะครับวิ่งกินหัวอย่างเดียวปีหนึ่งได้เป็น10ล้าน15 20ล้านอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ปรากฏให้เห็นในหลายจังหวัดนะครับเราบอกว่าไปไล่ดูเส้นทางการเงินดีไหมนะครับ เพราะเทคโนโลยีเนี่ยทางปปง.นะครับสามารถไปได้ดูได้ว่า ใครรับเงินค่าหัวไปและเมื่อหัวกันแล้วได้งานแล้วเนี่ยมีการส่งสวยนะต่อไปให้เจ้านายหรือบ้านใหญ่ยังไงกันบ้าง แต่ทุกวันนี้เขาใช้บัญชีม้า เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะไล่เส้นทางการเงินมันก็ทำได้ยากมากขึ้นเห็นไหมครับเขาหลบหลีกได้ตลอด แต่ถามว่าบรรดาหน่วยงานเจ้าของโครงการรู้ไหมรู้ครับ หน่วยตรวจสอบอย่างสตง.ปปช.หรือกรมบัญชีกลางพอมีเบาะแสไหมพอมีครับแต่โดยเงื่อนไขกฎหมายและวิถีปฏิบัติของทางราชการเนี่ยมันยากที่จะไปจับเอาผิดกับคนเหล่านั้นมาลงโทษครับ สิ่งแรกที่อยากเห็นก็คือว่า ผู้นำของรัฐบาลเนี่ย ก้าวออกมาเป็นผู้นำในการแก้ไขปัญหาคอร์รัปชันอย่างจริงจังนะครับ ท่านอาจจะเริ่มต้นในการแสดงความรับผิดชอบในการควบคุมพฤติกรรมของนักการเมือง ในพรรค ที่สังกัดพรรคร่วมรัฐบาลทั้งหมดนะ ถ้าใครมีพฤติกรรมอะไรที่สังคมตั้งข้อกังขาหรือกำลังผลักดันโครงการใช้งบประมาณใช้อำนาจอะไรที่ ส่อว่าอาจจะเกิดการทุจริตได้ ก็ขอให้ท่านหยุดยั้งแล้วก็มีการตรวจสอบโครงการพวกนั้นให้ชัดเจนนะครับ อีกการหนึ่งครับ เราต้องแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างของประเทศ ระบบราชการทุกวันนี้ที่ล้าสมัยอยู่ ท่านจะพัฒนาใหม่ ปรับปรุงใหม่ ออกแบบมันใหม่เลยนะครับ แล้วก็เอาเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาใช้ เราจะทำอย่างไรได้บ้างในวิธีการเหล่านี้นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือว่าเมื่อประชาชนพูดประชาชนเปิดโปง ปัญหาทุจริตคอร์รัปชัน ทางรัฐบาลต้องให้การปกป้องไม่ให้ประชาชนเหล่านั้นเนี่ย ถูกคุกคาม ผู้ใหญ่ในบ้านเมือง นักการเมืองหรือข้าราชการก็ตามทีพ่อค้าใหญ่ด้วยนะครับ ต้องทำตัวให้เป็นแบบอย่าง อย่าละโมบโลภมากเห็นแก่ตัวครับ